จะว่าไปแล้วเชิงเทียนก็สวยดีเหมือนกันนะ
ผีฟ้าเอ้ยแสนสุดโสภา ผีฟ้าเอ้ยได้โปรดเมตตา หมู่เฮาป่วยไข้บอกใบโยกยาหมู่เฮาบูชาหักผีฟ้า เอ้ย
และนี่ก็จะเป็นการกลับมารันวงการ นักจู๊กติดประตูแห่งไอเดนวีนะครับ ก็ในวันนี้ ผมก็จะมานี่เลย ผมได้ทำการโหลดในเวอร์ชัน พี ซี แล้วก็เอามาเล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้คุณเชื่อหรือไม่ว่าผมใช้เวลาโหลดทั้งหมดหนึ่งสัปดาห์ อ๋อ กดแป้น Q ใกล้ๆตรงนี้เลย แต่ก่อนผมเคยเล่นเกมนี้ในมือถือนะ แต่ทว่าด้วย การใช้เนื้อที่ที่ค่อนข้างเยอะขึ้นและ Nuclear Missile Launch เดี๋ยวเดี๋ยวผิดเกมผิดเกม มาอย่าเพิ่งเล่น เราไปเปิดประตูกันดีกว่าอ่ะกด Q เหมือนเดิม เหมือนรู้สึกว่าถ้าเล่นใน พี ซี แล้วนี่ เฮ้ย เหรอหมีเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยสมพงษ์ไอ้สมพงษ์ ไม่ เข้ามาเฮีย ไม่อยู่แล้วเฮียสมพงษ์คือใครวะ โอ้ยเพื่อนเฮียมึงทิ้งกูไอ้สัตว์ไอ้เหลี่ยม เรียบร้อยแล้วก็ได้ชิ้นส่วน จิ๊กซอว์มา สิบชิ้นนะครับ รู้สึกว่าไอ้ชิ้นส่วน
Stops here.
จิ๊กซอว์ย้อมสีทองนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องเอาไว้สำหรับซื้อพวก สุ่มกาชาเอาไว้สำหรับนี่ เวลาเรา ได้มาเยอะๆแล้วเราก็สามารถเอาไปซื้อตัวพวกเอาไปซื้อพวกตัวอะไรพวกนี้ได้ แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเกลือเกลือม่วงครับ เป็น เป็นเกลือม่วงที่ เอาไว้ใช้ซื้อสำหรับพวกเครื่องประดับราคาแพงอะไรพวกนี้ครับ เอาถึงไหนแล้วเนี่ย โอเคเล่น
It reads like what I really need to do now is find the rest of the diary.
ขอ ข้ามไปแล้วกันนะครับ
Find out what's happened here. There should be other clues among these sheets of paper.
อืม ภาคหน่อยแล้วกันวะ วันที่หกในที่สุดมันก็เริ่มเสียทีเนาะหวังว่ามันจะคุ้มค่า คนบางคนมันได้ถูกคัดออกไป โง่เง่าเต่าตุ่นเหมือนลุงตู่เสียจริง ฉันจะสงสัยสะกดคำว่ากลเป็นเอ่อกด ตกภาษาไทยหรือไม่เป็น มึง มึงสะกดคำว่ากลเป็นกฎอืมมึงตกภาษาไทยหรือเปล่าเนี่ยฮะ ภาษาพ่อภาษาแม่มึงเลยนะเนี่ย อ๋อ เอาล่ะขอบคุณพี่ซีดที่ฉันไม่ได้เป็นคนแรกที่ได้ต้องลองเล่นเกมบ้าที่สุดบ้าชัดๆมันเกิดเรื่องเหี้ยบ้าอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงต้องทำร้ายฉัน เอา ถ้ามึงไม่ไปทำเขาก่อนแล้วเขาจะทำมึงไหมแต่ถ้ามึงไม่ทำก่อนบางทีเขาก็มาทำก่อนแต่บางที ถ้ามึงไปทำอะไรเขาก่อนแต่เขาไม่ทำอะไรก่อนแต่ถ้ามึงทำเขาก่อนบางทีเขาก็ทำมึงแต่ถ้ามึงไม่ทำเขาก็ทำ อะไรเนี่ย เฮ้ย บ้าแล้ว แม่งบท บทพูดออกทะเลไปแล้วเอาถึงไหนแล้ววะเนี่ย ฉันแค่อยากเข้าไปดูชายผู้น่าสงสารที่ถูก จำจัดคนนั้นไม่มีเหตุผลเลยที่เขาจะต้องมาไล่ล่าฉันฉันไม่ได้ทำอะไรผิด นอนอคือ พวกเราแค่ไม่ได้มาทำอะไรผิดนี่พวกเราแค่มาไล่ประยุทธ์นี่นะทำไมตำรวจต้องมาไล่จับกันด้วยเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลยนะครับเนี่ย ด้วยเหตุนี้ไงพวกเราถึงจะต้อง ปฏิรูปเนี่ยครับ เอ้ยไม่สิถ้าบอกปฏิรูปมันก็เท่ากับล้มล้างงั้นพวกเราก็ควร งั้นพวกเราจะไม่ปฏิรูปพวกเราจะทำการปฏิวัติเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเอาแล้วเอาแล้ว กูว่ากูพากแบบ ออกทะเลเกินไปแล้วนะเนี่ย เสียงช่องบินชิบหายเลยอืม เดี๋ยวก่อนนะมันมีบางอย่างแปลก เอ้ยแปลกจริงๆด้วยแปลกลอลิง where is ลอลิงแต่ช่างโอ้ยาง โอ้ พ่อขุนรามคำแหงกุมขมับ เขาทำร้ายทุกคนไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว ขี้หกขี้หกขี้หกทั้งเพ ฉันต้องหาทางออกให้ได้ไม่มีใครสามารถมาไม่ไม่มีใครปลอดภัยลาดพานลาดพานคือไร ช่วยไม่ได้นี่โกขี้หก บ้าไปแล้วนี่บ้าไปแล้วพันพื้นี่ ไง ภาษาใต้ก็มา เอาอะไรอีกครับเนี่ย อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ที่กูอ่านนี่ อ่านไม่ออก อะไรอะไรอ่านไม่ออก เมื่อกี้กูก็ ผมว่าผมอ่าน น่าจะตรงชัดถ้อยชัดคำหมดนะภาษาไม่สุภาพ เออก็เรื่องของกูไอสัตว์ หลักฐานของการสับสน กูสับสนเนื้อเรื่อง ก็ เดี๋ยวนะโอ้มันมี ขอบพับอย่างประณีต
The black powder seems to be charcoal.
มี ผงสีดำจำนวนมากปรากฏอยู่
The answer is probably close by.
อ๋อ ผมคิดว่าน่าจะเคนมผงแล้วเอา มาย้อมสีนะ
Happens to be a fireplace here.
ครับ ทีนี้ให้เขาให้เราไปไหนต่อนะอ่ะจะขอเดิน ตามรอยของพ่อ อ๋อเบาะแสสำคัญในเรื่องหลัก และ
There's charcoal in the fireplace, but no diary. That's not surprising.
มีถ่านพานาโซนิกวางไว้อยู่ในเตาผิง แต่ไม่พบหนังสือ ไดอารี่ อืม ก็ไม่ ก็ไม่น่าแปลกใจอะไรหรอก
But something else has attracted my attention.
แล้วก็ แต่สิ่งที่ดึงดูดในความสนใจของผมก็คือ
Unburned firewood.
อะไรเนี่ย ก็คือฟืนที่ไม่มีรอยไหม้เลย โห มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรน่าแปลกนะ ขนาด บ้านไหม้แต่รูปไม่ไหม้มันก็ยังมีมาแล้วเลย
The chimney has been sealed off.
นับแค่ เรื่องฟืนไม่ไหม้นี่ก็ เป็นเรื่องปกติ
Seems the owner didn't use the fireplace, and its true purpose remains unclear.
มาก ปล่องไฟปิดไว้อย่างแน่นหนา ดูเหมือนว่าเจ้าของไม่ได้ใช้งานเตาผิงเลย จุดประสงค์การใช้งานที่แท้จริงมันจึงคลุมเครือ
There must be some more clues around here.
มันต้องมีเบาะแสเพิ่มเติมแถวๆนี้แน่ๆ ก้มๆเงยๆ อ้าวข้างบน อ่ะจุดเทียนเวียนวนสิครับ เรื่องเนาะ อ่ะผมรู้จักภาพเขียนนี้ มันคือภาพเขียนราชวงศ์จอกอ อุ๊ย ไม่พูดดีกว่า สุ่มเสี่ยงที่ สุ่มเสี่ยงที่จะถูกล่าบานตามตัว
This candlestick is...
โอ้
I think I know why there's a candle here.
โอ้จะว่าไปแล้ว เชิงเทียนก็สวยดีเหมือนกันนะ ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงมีเทียนอยู่ที่นี่อีก เพราะพี่เสก เพราะพี่เสกเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งครับ พี่เสกเคยมาล่าท้าผี แล้วพี่เสกก็พกเชิงเทียนมาด้วย อยู่หลายอันเลยครับ ผมเลยต้องไปจุดเชิงเทียนให้พี่เสกเขา
Attached to the fireplace
เมื่อกี้เลย
seems to actually be a part of the fireplace.
ฐานเชิงเทียนของพี่เสกติดแน่นกับเตาผิง และจริงๆแล้วมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเตาผิง เอา สรุปพี่เสก สรุปนอกจากพี่เสกจะ มีเชิงเทียนแล้วพี่เสกยังเป็นเจ้าของเตาผิงด้วย
This is pretty important.
ไม่รู้เพราะอะไรแต่ที่รู้ๆคือใจพี่เสกสั่งมา อ่า นี่คือเบาะแสสำคัญเลยทีเดียว เตาผิงของพี่เสกและเชิงเทียนของพี่เสก และเอาอะไรเนี่ย เอา เอ้ยดูเชิงเทียนพี่เสกดีกว่า พี่เสกผมขอดูเอ้ย อะไร โอ้แล้วเชี่ย เต็มหน้ากูเลยสัตว์ โอ้โห แม่ง โอ้โห นี่ นอกจากจะ ผมเชื่อว่าบ้านนี้น่าจะเป็นบ้านสะสมมังงะ นะเนี่ย มีมาตั้งหลายเล่มเลย อื้อหือแฟนตัวยงนะเราเนี่ย เอามาแบ่งสักเล่มบ้างดู ข้ามเหอะ ผมไม่สนใจเนื้อเรื่อง
I used to detest bedtime reading when I was a child.
ผมสนอย่าง เดียวคือผ้ากวน กวนส้นประสาท เฮ้ย เส้นประสาทสิ หรือไม่ก็กวนส้นพระบาท พูดง่ายๆก็คือกวนส้นตีน เบาะแสสำคัญ
Trying to find a diary with a missing page in here is like looking for a needle in a haystack.
อืม ความพยายามค้นหามังงะที่มีหน้าหนึ่งแล้วหายไปบนชั้นหนังสือนั้น ก็เหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร
The search for one specific diary is no longer.
ทำดีกี่ หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เดี๋ยวเดี๋ยว
All of these diaries are significant.
คนละอย่างแล้ว การค้นหามังงะเล่มนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไปแล้ว มังงะทุกเล่มบนชั้นล้วนมีแต่เบาะแสสำคัญ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเก็บมังงะโดจินเอาไว้ก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ เอ้ย ทุกคนมาที่นี่โดยสมัครใจ สควิดเกมหรือเปล่าดิ อ่ะ ทุกคนสนใจในเรื่องสมบัติ อืม สมบัติสรพงษ์ชาตรีหรือเปล่านะ อ่ะ แล้วอะไรเนี่ย ไม่มีใครออกไปจากคฤหาสน์นี้ได้ ประตูมันล็อกจากข้างในไงมันออกไม่ได้เลย อ่ะหน้าต่อไป อืม เขาบอกว่า หากฝ่าฝืนกฎจะถูกคัดออก ถูกผู้คุมยิงนั่นเอง โบโควาโนเวชิโนโชเรวาปัง และ
I've never seen anything so odd.
มังงะเหล่านี้ มีข้อมูลสำคัญ
It is obvious that these entries were not written by the same... Hmm. They've raised more questions than they've answered.
เริ่มการ เริ่มการอ่านมังงะได้เลย Let's go แตกหนึ่ง และ และก็อยู่กับพี่แว่นคนเดิมนะครับ ถอดรหัสเครื่องรหัสตามจำนวนที่กำหนดเพื่อเปิดประตูแล้วหนี หน้าจอด้านบนแสดงเครื่องรหัสที่เหลืออีกสอง เอา ก็พูดง่ายๆเหลือเครื่องอีกสองเครื่องดังนั้น แล้วก็แล้วกด Q ไป สงสัยมันน่าจะต้องกด spacebar เวลาที่มันเกิดไอเหตุการณ์ Q เอ้ย นี่ไง นี่ไง เตรียม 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 เออ นั่นแหละ ถึงไม่ได้เล่นมาหลายปีแต่ผมก็ยัง เมื่อผู้ล่าจะรับรู้การแจ้งเตือนตำแหน่งของคุณ เอาละ ใจเกเรแล้วกู ใจเกเรแล้ว มา ตำนานไม้กระดาน อืม ใช้โอกาสนี้วิ่งหนีไป แต่ส่วนมากมันก็จะอ้อมมาดักหน้าเรา และทีนี้แหละ ตำนานโจ๊กติดหน้าต่าง ทีนี้ก็กด Q ต่อ และเอ้ยเอ้ย เอ้ยเชี่ยตายตายตาย ถ้าเกิดเรา เนื่องจากมันไม่ใช่มีดอืม คือเนื่องจากไอ้เวอร์ชัน พี ซี นี่มันอาจจะบางทีกดไม่ค่อยถนัดเท่าตอนเล่นใน Android นะครับ มันก็ เฮ้ยเฮ้ยอย่ากระตุกนะมึง เออ นั่นแหละ สัญญาณนิวเคลียร์ดังแล้ว หนี หนีสิมึง เดี๋ยวนิวเคลียร์ก็ เดี๋ยวนิวเคลียร์ฝั่งโซเวียตก็ระเบิดมึงตายห่าหรอก วิ่ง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 ไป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 มองดูรอบรอบ เฮ้ยเฮ้ย กดปุ่ม คิว ขอวาร์ปหน่อย กดรหัสมาหนีหนีออกไปเร็ว กูไม่อยู่เลยสัส ชวับขโมยไปแล้ว เสียงกระจกแตกอันเป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้ ถึงจะไม่ได้เล่นมานานเป็น แรมปีแต่ผมก็ยังคง
I think I can catalog the particulars of all the authors and their profiles based on the information I found.
จดจำ เสียงกระจกแตกนี้ ได้ อืม เอาไม่ทันช่างแม่ง เออสมุดบันทึก โอ้ นี่ เฮ้ย มาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย พัสดุ อืม ให้ตายสิ คิดถึง หน้าไดอารี่ที่กระจัดกระจาย โอ้ yes อืม เรามาดู hunter กันอีก เอ้ย เรามาดูเซอร์แล้ว กันดีกว่าครับว่า โห เดี๋ยวผมจะไล่ตาม นี่เลยนะครับ คนหนึ่งลักกี้กาย คนสองหมอเอมิลี่ไดเออร์ คนที่สามเฟดดี้ไรเล่ ไอ้นี่ตัวโปรดผมเลยนะเนี่ย ตัวเริ่มต้นตัวโปรดผมเนี่ย แล้วก็ตัวที่สี่เป็นเวลาวันไหนผมอยากเล่นจู๊กผมก็จะหยิบตัวนี้มาเล่นนะ คิเชอร์เพียสันมั้งครับ อันนี้ เฮ้ย นี่ก็ เฮ้ย นี่แมน อยู่นะ ชอบน้องเขาอะแต่ไม่ค่อยได้หยิบเอามาเล่น แต่ก็ถือว่าน้องเขาดีต่อใจนะเนี่ยดูสิ ดูสิ หน้าน้องเขาน่ารักมาก เอนโด ส่วนนี้ มึงเป็นใครเนี่ย ฮะ ลุง ลุงเป็นใครครับเนี่ย ส่วนคนนี้ก็ พิเคิร์ดไฟพิเคิร์ด เจ้าของ เขาสามารถหดขนาดตัวเอง เขาสามารถหดขนาดให้เล็กใหญ่ได้ เมื่อเขาต้องการ หมายถึงหดขนาดตัวนะ ไม่ใช่ขนาดอย่างอื่น ส่วนนี้ สาวๆหลายคนน่าจะชอบคนนี้นะครับ นี่ก็คือชาเขียว หรือชาพยอม หรือชาอะไรก็ช่าง นาอีฟซาบูดา นาอีฟซาบูดานายก อ่า ส่วนคนนี้ก็ อันนี้ อันนี้แม่ ถ้ามีพ่อตาปืนโตใช่ไหม ป้าคนนี้ก็คงจะเป็นแม่ยายปืนโตแล้วกันครับ เฮ้ เสียงลือ ส่วนนี้แม่หมอนักเปิดวาร์ปคน เมนโปรดของยูทูบเบอร์ชื่อดังของสตาร์เดลโตนฮะ ผมยังคงติดตามช่องสตาร์เดลโตนอยู่ มาถึงไหนแล้ว และนี่ก็ น้องตุ๊กตายางครับผม และนี่ก็ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนฮะ ส่วนนี้คาวบอยหลอกเย็บเด็ก เย็บติดกับที่ ไม่ ไม่ให้ลุกไปขี้ ไม่ให้ลุกไปอะไร ส่วนนี้ก็ ลักษณะการทำงานจะแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับ ลุง ลุงมาจากไหนเนี่ย ก็เพียงแต่ว่ามัน เจ๊แกค่อนข้างจะ โอ พี กว่าตรงที่ เมื่อเราวางไอ้นี่แล้ว คืออารมณ์แบบว่ามูลาดอะแบบมันทิ้งร่างเงาไว้นี่ใช่ป่ะ แล้วก็ มา มันตัวนี้รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากเวลาเอาไปช่วยเพื่อนนะ ส่วนนี้ เฮ้ย นี่คนโปรดผมนะ น้องไมอาย ถึงตาบอดแต่ใจไม่บอดนะ อันนี้ อันนี้สาวๆรถแห่ครับผม เปิดเพลงช้ามันจะช่วยในการถ่วงเวลา hunter ส่วน ส่วนเพลงเร็วนั้นนะผมก็จะเอามาใช้กับ ตอนเวลานี่ปั่นไฟช่วยเพื่อน ส่วนคนนี้ก็ พร้อมที่จะเอานกฮูกมา พร้อมที่จะเอานกฮูกมาตายแทนได้ ส่วนนี้รู้สึกว่า ปลุกคืนชีพเพื่อนรัก เอสอบคาว เฮ้ แต่ผมอยากจะเรียกเขาว่ารีวาย รีวายใส่แมสนะ รีวาย เอ้ย โอ้ นี่ คนนี้เป็นนักขุดทองครับ นอตัน อันนี้นางสาบส่ง คนนี้ลุงหมูป่า เมไล พี่นาฬิกา เออ พี่ตลก เอ้ย โอ้ นี่ครับ โอ้ ตัวนี้พิเศษเลย คนโปรดของน้องสาวผมครับเนี่ย น้องสาวผมชอบเล่นตัวนี้มากเลยนะครับ อืม เดี๋ยวจะรีวิวตัวละครไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอรีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็อาจจะต้องจบคลิปเลยนะฮะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มาไกลนะครับเนี่ย ส่วนนี้ก็คือขอมดำดินครับผม เฮ้ย รู้สึกเหมือนข้ามนะ เดี๋ยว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 วันนี้ โอ้ อันนี้บุรุษ อันนี้บุรุษไปรษณีย์พูด มี skill น้องหมาด้วย ส่งน้องหมาไปขย้ำ จากนั้นค่อยจับปั้ม ปั้มในพงหญ้า คนนี้น่าจะเป็น นี่น่าจะเป็นนั่น เออที่ว่าปิดหน้าแบบโคตรมิดชิดคน เดียวนะเนี่ยแบบปิดหมดทุกอย่างเลย ชุด พี พี อี <laughs> เจ๊ชุด พี พี เอ้ย นี่ครับ เออผมมีเรื่องไม่รู้ว่าทุกท่านจะเชื่อหรือเปล่านะ แต่คือ ผมเคยเจอคนนี้ในฝันนะครับ เนี่ย คนนี้คนเนี้ย คือผมฝันว่าผมไปเล่นไอเดนวีใน มันเหมือนกับหอสมุดอะ เราหนี hunter แล้วไอเซอร์ตัวนี้มันช่วย พวกเราหนีรอด มันวาดรูปล่อ hunter เชื่อไหม พวกคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามครับ แต่ผมว่า มันช่างเป็นอะไรที่ เดจาวูมาก เดจาวูที่ไม่ใช่เพลงเดจาวู that is said before โคดาริโจชิโดริ โอ้ อะไรเดี๋ยว นี่ หัวทีมีร้องอะครับคนเนี้ย เฮ้ยน้องคนนี้น่ารัก โอ้รู้สึกคนนี้จะมาใหม่นะครับเนี่ย โอ้ เครียดเลย เป็น แล้วก็มาพร้อมกับ โอ้หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย ออฟ เฮ้ย หุยน้องคนนี้น่ารัก กูจะ move on จากน้องเอมม่าดีไหมเนี่ย ไม่ เอมม่าและปอกแป๊กคงตามตบกูแน่ โอเคก็ขอจบลง เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากติดตามก็มากดได้ที่ช่อง ม.มิกซ์ แชนแนล นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปเล่นเกม จากช่อง ม.มิกซ์ แชนแนล ครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย